ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทญี่ปุ่นนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละสกินต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับโดยระยะเวลาของมันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่นะครับถึงวันที่ สามสิบ นะครับก็ราวๆ หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยนะครับว่ายังไงกันบ้างนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งนะคุณจะมีโอกาสได้รับสกินเหล่านี้นั่นเองนะครับระหว่างการสุ่มแล้วบางทีเนี่ยสมมติคุณไม่ได้สกินเนี่ยคุณจะได้พวกดอกซากุระนั่นเองนะครับส่วนอัตราดอกของดอกซากุระคลอโรฟิลนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขออนุญาตตีเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะได้คิดง่ายๆเนาะแล้วก็จำนวนที่เราต้องใช้เนี่ยจะอยู่ที่ อ่าสามสิบสาม สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบแปด นั่นเองนะครับส่วนสกินของอารัมเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่น่าจะคิดว่าประมาณ สามสิบแปด นั่นเองนะครับโดยผมมีสกินของอารัมแล้วเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็ไปเริ่มคำนวณกันเลยนะครับส่วนวิธีการคำนวณนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะอัตราการออกของมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอา หนึ่งร้อย ไปหาร เจ็ดสิบ จะได้กับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับแล้วถามว่าอัตราส่วนนี้มันยังไงเอา หนึ่งร้อย ตั้งและหารด้วย เจ็ดสิบ จะได้กับ หนึ่งจุดสี่สอง นั่นเองครับต่อไปนะต้องการกี่อันต้องการ สิบสาม อัน เก้าสิบสาม ไปคูณกับ หนึ่งจุดสี่สอง จะได้กับ สิบแปด สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้าคัมภีร์ก็เอาห้าคูณกับ สิบแปด จะได้กับ เก้าสิบ คัมภีร์หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบ คูปองนั่นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีการคิดนั่นเองนะครับใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าผมคิดยังไงก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าถามว่าตรงไหมก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่มันจะตรงนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณสุ่มเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับ สกินหรือว่าได้รับซากุระครั้งหนึ่งเนี่ย สองสาม อันขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะว่าที่ผมคิดเนี่ยคือคุณได้ซากุระแค่หนึ่งอันนั่นเองโอเคโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการสกินนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด สิบสาม ดอกแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด เก้าสิบ คัมภีร์หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบ คูปองนะครับต่อไปต้องการสกินที่ต้องใช้ทั้งหมด สิบแปด แรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คัมภีร์หรือว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ คูปองนะครับต่อไปต้องการสกินคาเฟนี่เชอรี่บลอสซัมนะครับต้องใช้ทั้งหมด สองร้อยสิบห้า คัมภีร์หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คูปองเลยนะครับต่อไปต้องการสกินไอริซากุระฟุบุคิ โก Limited Edition นะครับต้องใช้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คัมภีร์หรือว่า หนึ่งพั หกร้อยยี่สิบ คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมคิดคำนวณอ่ะคือคือคุณสุ่มดอกกุระดอกซากุระหนึ่งครั้งเนี่ยคุณได้ดอกซากุระแค่หนึ่งอันนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้ดอกซากุระสองอันสามอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันหรือบางทีเนี่ยคุณสุ่มไปเนี่ย skin อาจจะออกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็น skin ไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนั่นเองนะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยบางคนโชคดีสุ่มไป skin อ่าคาเฟนี่ออกก็มีโอกาสเป็นไปได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ใครสุ่มแล้วตรงหรือไม่ตรงยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ ไปดูกันอีกกิจกรรมหนึ่งไปเลยนะครับ ชื่อว่ากิจกรรมเลือกหนึ่ง skin นะครับ ก็ง่ายๆเลย กิจกรรมนี้นะครับคุณซื้อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองจะสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ในนี้ไปได้เลยหนึ่ง skin นั่นเองนะครับ ก็ดีกว่าไอ อะไรนะตาอัญเชิญโอกาสที่สองอ่ะที่มันกล่องละเก้าสิบเก้าคูปองอ่ะเออมันก็ไม่ค่อยคุ้มป่ะเพราะว่านั้นอ่ะมันเปิดเป็นกล่องแล้วมันจะสุ่มพวก skin heroic ให้คุณด้วยก็โอกาสออกของ skin heroic อยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็อัตราการออกนะครับอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คุณอยากได้ skin ไหนคุณเติมไปเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองแล้วคุณก็เลือกเลยอยากได้ skin ไหนก็จิ้ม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 ไปเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่า เป็นทั้งสามทั้งห้า skin เนี่ยเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอันนี้ที่ผมทำคลิปช้าก็อย่างแรกเนี่ยก็คือเล่น rov อย่างที่สองก็คือ คือเบคอนไทม์แพ้นั่นเองนะครับเบคอนไทม์แพ้ไม่ได้แชมป์ ในปีนี้นั่นเองนะครับถ้าถามว่าซึมไหมโอ้โหโคตรซึมบ่อทรายอะซึมจริง โอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้จบกันบ้างนะครับคลิปนี้มีประมาณสองอันนี้นะผมจะอ่านเฉพาะคนที่ดูจบแล้วกันนะเพราะว่า อ่าเพราะว่านี่นะครับคอมเมนต์มันเยอะเหลือเกินนะครับ สวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับสกินบัตเตอร์ฟลายนะครับอ่าให้อยู่ที่สี่เต็มสิบนะครับ skin ultimate ซันเกนอ๋อ skin ปาวานเหรอสวยกว่านี้ skin นี้เป็น skin collab จาก เอส โอ เค ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณอาร์ทูเรียนะครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับผมว่า skin บัตเตอร์ฟลาย ultimate ก่อนหน้าสวยกว่าเยอะเลยครับ skin ใหม่ที่เขา ขึ้นราคาเพราะว่าเป็น skin ระดับ Miracle ถือว่ารับได้อยู่ครับ skin นี้ให้คะแนน หกจุดห้า เต็ม สิบ นะครับเพราะเป็น Miracle ก็เลยแพงเนาะแต่ว่าให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ ไปนะคุณบอลวชิรวิทย์นะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับสวยแต่ไม่สวยที่สุด skin ปลาสวยมากกว่าอุ้ย skin ปลาเท่าไหร่ห้าร้อยป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับให้หกเต็มสิบนะครับสวยนะแต่มันดูจืดๆไม่สมราคานะครับยิ่งตอนรีวิวเอฟเฟกต์เอามาเล่นกับ skin ปลาเนี่ยเหมือนมาฆ่าตัวตายชัดๆเนี่ยคุณคุณชลธารนี่คือพูดจนเห็นภาพเลยนะครับสวัสดีคุณยาก็เซเว่นด้วยนะครับห้าเต็มสิบครับราคาแพงเกินนะครับถ้าหกร้อยเก้าสิบเก้าจะให้อภัยอยู่นี่นะครับผมสุ่มได้เก้าสิบคูปองนะครับแต่ skin ปลาสวยกว่านะครับอาจจะว่าคนที่ดูคลิปจบแล้วกันเนาะ สวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะครับ คุณเอสนิวเนี่ยเป็นตอนแรกที่ผมลงคลิปไปเนี่ยคุณเอสนิวเป็นคนที่คอมเมนต์คนเดียวที่ดูคลิปจบตอนนั้นด้วยนะครับนี่คือยืนงงในดงคอมเมนต์เลยนะครับ <laughs> งานโมเดลเทียบกับ Ultimate นะครับปาโลมาดูมีเอกลักษณ์น้อยกว่านะครับเอฟเฟกต์บางอย่างก็ก๊อปโลมามา เช่นพวกลายการ์ดเวทมนต์ออกแนววิบวับเอฟเฟกต์เห็นไม่ชัดเจน เทียบกับคุณภาพต่อราคานะครับให้ ห้า เต็ม สิบนะถ้าเป็น Ultimate เหมือนโลมาราคาจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบคูปองนะครับจะให้ เจ็ด เต็ม สิบ นั่นเองนะครับโอ้โหละเอียดมากที่ว่าคุณเอสนิวเนี่ยเป็น main ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับสามารถพูดออกมาได้แบบว่าละเอียดและเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ สกิน collab ครับเป็นของลูน่าอันนี้ก็คือเขาฟังผมนานอยู่นะดูทรงนะครับสวัสดีคุณเซเนโดด้วยนะครับหกเต็มสิบครับโมเดลสวยแต่ผมไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์อะเห็นไหม ไม่ <laughs> ค่อยชอบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์กันนะผมจะดูว่าใครดูคลิปผมจบบ้างไม่มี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 นะครับ สวัสดีคุณอ่าคมกิจด้วยนะครับให้หกเต็มสิบครับนี่ผมก็มานะครับคนแรกครับ อ่าคนแรกให้หน่อยบีแจนักซิ่งนะครับคนนี้เคยดูคลิปผมจำได้อยู่นะครับส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มครับ ประมาณนี้เลยผมจะดูแค่คนที่ดูคลิปผมจบแล้วกันนะครับประมาณนี้ อ่าไม่มีใครตกหล่นเนาะ ซินโอเรียบร้อยแล้วหมดแล้วหมดแล้วละโอเคนะเพราะว่าคอมเมนต์มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่านเฉพาะคนที่เป็นแบบว่าดูช่องผมจนจบดีกว่านะครับประมาณนี้เลยนะโอเคไปดูอีกคลิปกันเลยนะครับเป็นคลิปที่ผมลงตอนตีห้านะครับตั้งเวลาไว้ตีห้านะครับ เฮ้ยลืม ลืมปักคอมเมนต์ด้วยทุกคนเดี๋ยวผมปักคอมเมนต์แป๊บนึง เดี๋ยวสปอนเซอร์ด่าเอ้ยมึงลงคลิปไม่ปักคอมเมนต์ให้เลยอ่ะทำไมทำอย่างนี้นะครับก็จริงๆผมก็จะปักอยู่นะครับแต่ผมลืมนะครับ สวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับ จี เอ็ม เอาเกลือมาขายอีกแล้ว ตามสเต็ปมา จี เอ็ม เอาเกลือมาขายแล้วผมปักคอมเมนต์ให้มึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว จี เอ็ม ก็แบบว่าเดี๋ยวสปอนเซอร์ผมแบบเอ้ยไม่จ้างแล้วแม่ง ไม่ปักคอมเมนต์ให้เลยโอเคผมปักเรียบร้อยครับปักสดๆไม่มีตัดนะครับ เจมเอาเกลือมาขายสวัสดีคุณชลธารด้วยนะคุณชลธารมาสองคลิปเลยเนี่ยนะครับสวัสดีคุณมาประเชษด้วยนะครับกิจกรรมนี้ซื้อคุ้มกว่าครับหรือไม่ก็รอกิจกรรมซื้อเยอะลดยับดีกว่าครับวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับบางคนดวงดีไม่ได้ไม่กี่กล่องก็ได้นะบางคนสุ่มเกินราคาอีกนะครับหรือไม่ก็ราคาไม่ใกล้เคียงสำหรับกิจกรรมนี้ส่วนมากจะเกลือครับนี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนคุณเจนิสจะได้นะนะครับ สวัสดีคุณ แรนต้อมตำด้วยนะครับ เกลือนะครับหนึ่งพันปองได้กับเป็ดโอ้โหถามจริงนะครับคุณเจนิสนี่ยิ้มแล้วนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียนด้วยนะครับศูนย์สามสามศูนย์นะศูนย์สี่สามศูนย์นะครับไม่ค่อยได้ตามการแข่งขันเลยครับโอ้โห เศร้ามากนะครับพูดถึงการแข่งขันสวัสดีคุณไมเดียรินี่นะครับไอคนนี้เป็นแฟนผมเองนะนะครับก็เขาก็มาคอมเมนต์ช่องผมนะนี่น่าจะตื่นเช้ามาคอมเมนต์นะครับ แฟนผมเองแฟนผมเองไม่ต้องตกใจแฟนผมเองคนนี้นะครับไมเดีย ไมเดียรินี่นะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจซาด้วยนะครับ คุณผมเล่นกิจกรรมแลกมณีได้ลิง esteem สามร้อยสี่สิบคูปอง ถามจริงไม่คุ้มอย่างวะสวัสดีคุณอ่าเจนเจนิสนะครับหกสิบกล่องร้อยแปดสิบปองออกเอเลนครับโอ้โห my god นะครับจริงเหรอครับผมเกลือนะครับ อืมผมมีหนึ่งร้อยปองนะครับแล้วผมก็อยากได้อันเลนด้วยนะครับน่าจะดวงมาพอดีนะครับของเราส่งหกสิบจริงนะครับ อ่าก็คือคุณเจนิสได้จริงนะครับเขาก็แคปมาให้ผมดูอยู่นะครับได้จริงด้วยไม่โกหกนะครับตาเหลือกผมก็เหลือกเหมือนกันนะครับสุดยอดจริงนะครับแต่ว่าคุณเจนิสได้เป็นคนเดียวที่ได้นะครับ <laughs> เนี่ยเขาบอกกดเข้ามาทำไมอ่ะผมเอ้านะครับเหมือนกวนๆยังไงไม่รู้นะครับก็คนนี้เป็นแฟนของผมเองนะครับที่เรียกว่าช่วงก่อนโทรศัพท์เครื่องก่อนจะเป็นเครื่องเนี้ยก็จะเป็นอีกเครื่องนึงที่แฟนผมให้ยืมนะครับ Oppo เอ้ย vivo เอส วัน Pro นะครับก็ความจุเยอะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็น อ่อ Oppo เอ ห้า เอส นะครับที่ความจุแค่สามสิบสองเองมันไม่พอนะแฟนผมก็ให้ไปเลยนะครับให้โทรศัพท์เครื่องเนี้ย vivo เอส วัน Pro มาให้ใช้นะครับคนนี้นะครับก็ไม่มีแค่อย่างเดียวนะครับก็มี iPad ด้วยนะครับ iPad เนี่ยเป็นให้ยืมใช้แบบดู YouTube เขาชอบผมชอบเขารู้ว่าผมชอบดูแบบพวกดูพี่เอกดูแบบว่าการแข่งอะไรเงี้ยเขาก็ให้แบบให้มายืมดูนะครับซึ่ง iPad ก็ค่อนข้างแรงนะเพราะว่าตอนที่ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่แฟนผมซื้อเนี่ยก็หลายหมื่นอยู่นะครับเขาก็ให้ยืมใช้อะไรอย่างงี้นะครับก็ของหลายๆอย่างนะพวกเครื่องซักพงเครื่องซักผ้าไม่มีไม่ใช่นะครับพวกแฟบสไลด์อะไรทุกอย่างนะครับหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้นะครับหลายอย่างแฟนผมก็ซื้อมานะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับหรือว่าบางทีแฟนผมก็เลี้ยงข้าวผมด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็ซื้อข้าวมาให้ผมนะครับเป็น ยำอะไรวะยำกุ้งอะไรสักอย่างนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับคุณเดรินี่นะฮะประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์สี่ละกันนะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงนะครับกับ กิจกรรมอ่าวงแหวน วงแหวนอะไรวะวงแหวนล่าสุดเนี้ยนะครับคิดเห็นยังไงว่าคุ้มหรือเปล่านะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ คุ้มว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่ามันราคามันไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่นะราคามันอัตราการออกเนี่ยมันเท่ากับวงแหวนเวท meta อาร์ พี แอล เลยนะครับถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับแล้วใครอยากได้ skin ของพวกไอรีอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะคุ้มที่สุดน่าจะเป็น skin ของ อ่ามิโฮของอารัมปะนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับหรือว่าใครมี skin อื่นคิดว่าคุ้มที่สุดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ละกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ขออนุญาตบ่นสักครู่หนึ่งแล้วกันนะพอดีว่าวันนี้นะครับผมก็ดูตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วครับที่เบคอนไทม์เจอกับ อ่าโบรไมเคิลโดเปียอีสปอร์ตนะครับตอนแรกก็ชนะไป สี่ศูนย์ เนาะอืมตอนแรกคิดว่าจะเดือดกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เดือดเลยนะครับชนะมา สี่ศูนย์ ปั๊บเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับตอนแรกผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะครับคิดว่าไม่ได้เปิดแผนกับเขาเยอะด้วยนะครับพอไปถึงรอบชิงนะครับไซออนแฟนทอมเจอกับเบคอนไทม์นะครับก็ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วก่อนนะครับปีที่แล้วเบคอนไทม์ได้แชมป์ใช่ไหมนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับเบคอนไทม์เป็นทีมสายบนไซออนแฟนทอมมาจากทีมสายล่างนะครับแล้วก็ชนะไปในสกอร์ สี่ต่อหนึ่งนะครับในบ้านเขาด้วยนะครับแต่กลับกันมาครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับมาจากสายล่างส่วนไซออนแฟนทอมมาจากสายบนและแพ้สกอร์เดิมเลยก็คือ สี่หนึ่ง นะครับโอ้โห ตอนแรกผมก็ คิดว่ามาได้ตั้งแต่ สามหนึ่ง แล้วนะ แต่ก็เกมสุดท้ายครับก็คือไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมตอนแรกผมคิดว่ามันคิดว่าจะแพ้ไปแล้วนะครับ ก็แพ้ไปแล้วสรุปกันได้อีกแล้วก็กันได้อีกสุดท้ายก็ไม่ไหวครับเราไม่ไหวนะครับ ก็โอ้โหตอนแรกคือ ตอนที่แพ้เนี่ยผมซึมเลยนะทุกคนผมแบบนั่งแบบ นั่งเหม่อผมนั่งเหม่ออะไรตอนที่เบคอนไทม์แพ้อะเออผมแบบผมก็เพิ่งรู้ว่าผมอินขนาดเนี้ย นะปกติผมไม่ค่อยอินกับอะไรแต่อย่างเช่นทีมฟุตบอลที่ผมแพ้ผมก็แบบไม่ค่อยอะไรนะครับ แต่ว่าเบคอนไทม์นี่คือผมนั่งเหม่อแบบนั่ง เชี่ยขนาดกูไม่ได้แข่งเองกูยังเหม่อขนาดนี้เลยอะแบบ เชี่ยจะไปซื้อกับจะไปซื้อพวกอ่าอะไรวะแตงโมแตงโมมานั่งกินอะคือแบบ เชี่ยพือพี่เอก stream ผมก็โอ้เชี่ยไม่มีแรงจะไปทำอะไรเลยวะ <laughs> คือมันมันดูโลกมันมันมันดูแบบมันเอื่อยมันเบื่อมันอะไรหมดเลยคือเฮียคือคือผมโคตร down อะช่วงแรกเอาตรงไม่รู้มันมันอาจจะเรียกว่าการ down ใช่ปะนะที่เบคอนทีมเบคอนไทม์แพ้ นะครับแล้วยิ่งไปเห็นพี่เออไม่ใช่พี่น่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเพื่อนนะครับคุณหมูหวานเอ้ยพี่เดี๋ยวเพราะว่าหมูหวานอายุยี่สิบหกพี่หมูหวานนะครับ ลง story ใน ไอ จี แล้วคือรูปอะเป็นพี่หมูหวานนั่งอยู่หน้าเวทีแล้วข้างหลังเป็นน่าจะไซออนแฟนทอมหรือว่า วี จี เอ็ม สักอย่างนะครับนั่งอยู่ข้างเป็นรับรางวัลแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เป็นเพลงพูดถึงเรื่องผิดหวังโอ้โหกู โคตรซึมอ่ะตอนแรกผมซึมมากเลยแบบไม่เป็นกระจิกกระใจเลยนั่งแบบกินข้าวก็เม่อๆนะครับแต่ว่า พอผมมาเล่นเกมกับพี่ผมนะครับตอนแรกผมก็ผมบ่นเลยกับพี่ผมเลยเชี่ยพี่พี่เคแม่ง เบคอนไทม์แม่งแพ้ สี่หนึ่ง พี่เคบอกเออให้มันแพ้มึงเหอะมันได้ไปกี่ถ้วยแล้ววันนักดูเออก็จริงนี่หว่าไซออนแฟนทอมแม่ง ถ้วยก็ได้กับ อาร์ พี แอล มาถ้วยระดับภูมิภาคแม่งยังไม่เคยได้เลยนะครับก็เพิ่งมาได้นะครับก็ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าดีขึ้นไปหน่อยนะครับก็ก็คือหายจาก down อ่ะตอนแรกผมดัง down เลย <laughs> จริงๆอ่ะผมก็ผมก็ เชียร์ไซออนแฟนทอมอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรอ่ะคือ ด้วยความอะไรสักอย่างนะที่เหมือนผมจะติดตามพวก Facebook หรือว่าอะไรพวกของทีมเบคอนไทม์มันก็เลยรู้สึกผูกพันกว่านะเวลาแพ้มันก็เลย down กว่านั่นเองนะครับอืมซึ่งโอ้โห ปวดร้าวเหลือเกินปวดร้าวแต่ว่าพอพี่ผมมาพูดอย่างนั้นผมก็รู้สึกดีว่าเออก็จริงว่ะพวกเบคอนไทม์เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกันแล้วนะครับแล้วก็เงินเดือนของเขาเนี่ยเยอะกว่าผมเยอะนะครับสอง สามแสนสี่แสนห้าแสนนะครับค่าเตอค่าเงินเดือนของเขาแต่ละเดือนเนี่ยเยอะกว่าผมเยอะนะครับแล้วก็ โอ้โหหลายๆอย่างนะครับเขาแพ้ได้ที่สองเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาใจนี่นะครับเขายังมีหนทางอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับถ้วยก็มีประดับมืออีกตั้งแยะผมก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นเออไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกตอนนี้กูต้องสงสารตัวเองมากกว่า <laughs> ประมาณนี้ได้เป็นการบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับใครดูจบพิมพ์หน่อยว่าศูนย์สี่แล้วกันนะครับใครที่ดูผมมันบ่นไปถึงตอนนี้ก็พิมพ์มาหน่อยว่าศูนย์ห้าแล้วกันนะอืมผมก็แค่อยากบ่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะครับช่วงนี้แต่ก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วนะครับก็เพราะว่าชนะแรงรัวๆไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเรียกว่าเหมือนไปพบจิตแพทย์มานะครับเรียกว่าดีขึ้นอยู่คือตอนแรกอะผมก็แบบ ไม่ค่อยอยากทำคลิปเลยเนี่ยคือมันเออ แต่พอว่าเหมือนได้คุยกับพี่ผมอะพี่ผมแม่ง hardcore ก็รู้สึกแบบดีขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังผมบ่นจนถึงตอนนี้แล้วกันนะครับสำหรับวอลพาร์ทเนี่ยผมคิดว่านะครับสำหรับใครที่มาคอมเมนต์ผมให้ผมบ่อยๆเนี่ย สำหรับใครที่มาคอมเมนต์ให้ผมบ่อยๆนะผมอยากจะเอาชื่อไว้แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยได้มาคอมเมนต์เท่าไหร่เนี่ยผมอยากจะตัดชื่อออก นะครับจริงๆเลยนะฮะนี่คือคิดไปแล้วเพราะว่าอยากให้คนที่มาคอมเมนต์บ่อยๆได้ skin มากกว่าแต่ไงต้องดูอีกทีแล้วกันนะครับต้องดูว่า ยังไงเดี๋ยวผมอ่าก่อนที่มันจะแจกวันละพาร์ทสักวันหนึ่งอ่ะผมจะให้ผมจะพูดวันนั้นอีกทีหนึ่งถ้าใครไม่ได้คอมเมนต์สองสามวันนั้นอ่ะคือผมจะตัดชื่อออกแล้วกัน นะครับและสำหรับใครที่เติมเกมกับผมบ่อยๆอย่างเช่นคุณประสินคุณทักษิณนะครับหรือว่าคนอื่นๆนะครับคุณเซนสึนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะผมเอาชื่อไว้อยู่แล้วเพราะว่าติดต่อผมบ่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะวันนี้บ่นนานไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันมาเพจในสองเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย